พี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วสิป่นปลาสู่พี่สู่น้องเฮากินเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ยายติ๋วกำลังต้มปลาพี่น้องใส่บักพริกนำใส่บักเขือนำพี่น้อง ตำพริกพี่น้อง มันสะเทือนยายติ๋วได้ยกโคกเอา สิบ่เป็นป่นปลาลอยฟ้าสิพี่น้อง ปลายายติ๋วก็ได้สุกแล้วยายติ๋วก็สิได้ ป่นเด้พี่น้องบัดนี้ แซ่บๆเมนูนี่ ฮ้อนพี่น้อง ใส่มะเขือนำพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง ปกติน่ะยายติ๋วสิต้มปลาแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกนำอันนี้ปลาแดกยายติ๋วก็ได้ต้มแล้วยายติ๋วก็เลย ใส่ต่างหากพี่น้องนี่ ใส่น้ำนำจักหน่อย แล้วเลยพี่น้องพร้อมเสิร์ฟ ยายติ๋วซิมเบิ่งกัน แซ่บ นัวปลาแดก พี่น้องแล้วเราได้ป่นยายติ๋วนะพี่น้อง อยากมักใส่น้ำหลายก็ใส่ได้เด้อพี่น้องยายติ๋วก็ใส่ประมาณนี้ผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามากินข้าวนำกันกับยายติ๋วพี่น้องมามามา แซ่บๆนำกันกับยายติ๋ว